สวัสดีครับรีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับและครั้งนี้ก็เป็นของใหม่จริงๆนะฮะคือเขาก็ได้กันจนรีวิวกันไปประมาณหนึ่งแล้วแต่วันนี้ผมเพิ่งได้ของมานะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะนั่นก็คือ นี่ครับนี่ไหนนี่ครับ นี่ก็คือ S.H.Figuarts รุ่นกล่อง iPhone นะฮะ Kamen Rider X นะครับ Kamen Rider คนที่ 5 แต่เป็นซีรีส์ที่ 3 นะครับจากยุคโชวะนะฮะมาดูข้างใน นี่ กล่องโอ้โหสวยสดงดงามสวยสดงดงามคือบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยตอนเด็กๆตัวนี้คือตัวโปรดนะก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นอเมซอนตอนที่มันโตขึ้นมานะฮะแต่ตอนแรกๆเนี่ยตัวนี้ตัวโปรดเราก็ไม่ แน่ใจว่าคือที่ชอบตัวนี้น่าจะเป็นเพราะว่าตอนได้ดูไอ้นี่ไอ้หนุมานพบกับห่ายมดแดงเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ชอบ Rider X เป็นพิเศษนะครับผม ไรเดอร์ที่โดดเด่นทางทะเลแล้วก็ชุดออกบางคนเรียกชุดสีขาวนั่นเองจริงๆชุดเขาสีเทานะครับอ่ะมาเปิดดูข้างในกันจ้ะ นี่ครับข้างในก็จะมี2ถาดนะก็จะเป็นถาดตัวนะครับกับถาด accessory นะให้มือมาเยอะมากนะฮะแล้วก็อาวุธของเขานะไรดอลที่มันเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะครับพลองยาวพลองสั้นเป็นดาบเป็นแส้นะฮะ โอ้โหไงมือให้มือเยอะนะให้มือค่อนข้างที่จะเยอะมากเรียกว่าเพียบนะ เพียบเลย อิ่มเอมกันไปเลยตอนนี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง นี่นะครับ หลังๆนี่ผ้าพันคอเขาทำมาเป็นผ้าตลอดเลยเนาะแล้วก็มันก็จะออกมาทื่อๆอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็ต้องจัดทรงกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ ผ้าของ X นี่ก็จะบอกว่าเป็นจุดขายก็ได้มั้งเพราะว่าผ้ามันจะมีเนี่ยมันจะมีลายเป็นตัว X นะฮะหรือเป็นตัว V ชนกันเนี่ยนะแล้วก็มีแถบสีเหลืองเนี่ย คือผ้าคนอื่นจะเป็นผ้าสีเฉยๆใช่ไหมฮะของ X เนี่ยมันจะมี นะมันจะมีเหมือนกับเป็นโลโก้ของเขาอะนะ แปะติดมาด้วยนะครับ พับก่อนพับลงมาพับลงมา โอเค นะฮะ อันเนี้ย ตอนที่หยิบขึ้นมาตอนแรกเลยนะเรายังแบบว่าอุ้ยแอบอึ้งว่ะว่าเอ้ย สวยอะ คือเห็นในภาพโปรโมทก็ว่าสวยนะแต่ก็ต้องบอกว่าของจริงเอ้ย รู้สึกว่ามันสวยอะมันสวยดีกว่าภาพโปรโมทอีก นะฮะ รู้สึกแบบทรงเซิงอะไรมันดูดีมากเลยอะอันนี้ย้อนความไปนะฮะตอนที่มันออกเป็นไอ้ body แรกนะรุ่นแรกนะ เราว่ามันก็โอเคแล้วนะ มันก็ดูสวยแต่ว่าอันนั้นอะตอนที่ได้มามันยังมีความตะขิดตะขวงตะขึกตะขัดอะไรบางอย่าง บางอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะแต่พอมาอันเนี้ย เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยแบบเฮ้ยมันไม่มีความตะขิดตะขวงอะไรเลยอ่ะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันทำออกมาได้ดูดีมากแล้วก็ดูเข้าทรงอะไรได้ดีมากจริงๆนะฮะคือรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแม่งสวยจริงๆสวยจนอย่างนี้สวยจนแบบว่าถ้ามันจะมีการพัฒนารุ่นที่มันอัปเกรดขึ้นไปอีกอ่ะมันจะพัฒนาขึ้นไปอีกอ่ะ คือมันจะต้องไปปรับตรงไหนวะให้มันสวยกว่านี้เพราะว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับสูตร actor มากมากแล้วนะฮะถ้ามันจะต้องมากกว่านี้อีกคือแบบต้องขนาดไหนวะ คือนี่เหรอ เก็บข้อต่อพวกนี้ให้หมดเหรอถ้าเก็บข้อต่อคือผมว่าถ้าทำเป็นชุดผ้าเนี่ยน่าจะไม่เนียนเพราะเราก็จะเห็นชุดผ้าหลายอันละชุดผ้ายิ่งชุดผ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยทำให้มันเนียนค่อนข้างที่จะยากนะฮะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ขนาดชุดผ้าตัวใหญ่ๆไอ้รุ่น body แรกๆเรายังรู้สึกว่า มันก็ยังดูเป็นของเล่นใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้ดูแบบเนียนตาจ๋าเนียนตาจัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันจะพัฒนาไปยังไง หาจุดซ่อนข้อต่อได้เนียนขึ้นกว่านี้หรอซึ่งอะไรบางพวกเนี้ยลายเนี้ยมันจะค่อนข้างยากนะครับมาดูจุดขยับกันนะฮะ หัวนี่อ่ะ หัวนี่หมุนได้รอบแน่นอนนะ หัวมันโคตรเท่เลยเหมือนมากเหมือนมากจริงๆนะฮะ นี่ให้ดูด้านข้างให้ดูด้านข้างที่เขาว่าเหมือนอะไรนะหอยทากหอยทาก เนี่ยเห็นหนวดไหมเห็นหนวดนะ หนวดนี้ก็คือไอ้เขาหอยทากนะฮะแล้วก็หัวตรงที่เงินมันก็เป็นเหมือนกระดองนะฮะ หรือว่าถ้ามองหน้าตรงนี้ฟ้ามันก็จะเป็นอะไรนะแมงดาทะเล หัวไปแล้วนะฮะต่อไปคอเนี่ย ก้มเงยก้มเงย เอียงเอียงเอียงปาดปาดเขาว่าเล็กมากเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะผมว่าถ้าเกิดหล่นไปเป้งเนี่ยลงอย่างนี้นะ มีโอกาสหักมากแล้วเล็กๆอย่างเงี้ยคือมันทำได้เต็มที่มันก็แค่ต่อกาวนะฮะ ถ้าไม่งั้นน่าจะต้องดามนะให้มันหนาขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวเพราะเนี่ยมันโคตรบางเลย สลิมมากนะน่าเป็นห่วงจริง ส่วนผ้าก็เป็นผ้าดัดได้อย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะฮะซึ่งมันก็จะสามารถหมุนได้ด้วยนะไอ้ตรง ที่เป็นผ้าเนี่ยนะฮะตรงข้อต่อตรงคอเนี่ยมันหมุนได้นะ เนี่ยมันอยู่ด้านหน้า <laughs> ไอ้ตรงแฮนด์นี่หลุดนะ ใส่เข้าไปก่อนโอเคใส่ได้แหละ แขนมาแขนต่อฟ้ามากลางอะไรอย่างงี้ คือเห็นข้อต่อชัดมากชัดมากนะฮะก็ยกได้นั่นโน่นนี่ ไอ้ตรงต้นแขนก็ปิดได้สะปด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  ปิดได้นะฮะข้อศอกก็เป็น double joint นะครับ double joint ก็งอได้ประมาณนี้ นะประมาณนี้ ก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนะเพราะว่าไอ้ตรงข้างบนมันเต็มนะมันเนี่ยแทบไม่เห็นข้อต่อข้างบนเลยนะก็คืองอได้ประมาณนึง ส่วนมือก็ต้องขยับได้แต่พอต้องเอาไว้เปลี่ยนได้นะฮะทีนี้มาดูตรงช่วงตัวกันบ้างด้วยความที่ Rider X เนี่ยหน้าอกเนี่ยตรงเกราะหน้าอกเนี่ยอันนี้เราสงสัยมากว่าเดี๋ยวทำออกมาเป็นของเล่นแล้วเขาจะทำยังไงนะฮะเพราะว่า เกราะอกที่มันเป็นแผงเนี่ยเป็นตัว V ตัว V double V 2ตัวเลยแล้วก็เป็นตัวเนี้ยเนี่ย มันเต็มใช่ไหมฮะมันเต็มเนี่ยเขาจะแบ่งยังไงก็ปรากฏว่าเขาแบ่งอันนี้ไว้2จุดไว้ข้างบนเนี่ย V 2ตัวนี้กับตรงตัว X ตรงพุงเนี่ยแยกชิ้นกันนะ เจิดเจิดเนี่ยตรงตัว X มันจะขยับได้นะฮะ แต่ว่ามันจะปิดหน้าท้องลงมาเต็มเลยนะก็คือเวลาขยับไปเนี่ย ถ้าบิดไปเนี่ยก็คือมันก็จะไปทั้งแผงนะหน้าอกมันจะไปทั้งแผงนะ แต่ว่าก็จะขยับเฉพาะท่อนบนเนี่ย ค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะนั้นบิดก็ปิดไปทั้งเอวเลยนะฟังเสียง ไม่ไง โชคดีว่าอันนี้เพิ่งผลิตนะ ถ้ามันออกมาสัก 2-3 ปีแล้วบิดแล้วแน่นเอียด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 อย่างนี้นะฮะชะตากรรมน่าจะไม่ต่างจากตัวที่ผ่านมาคือขาด กันไปหลายคนแล้วนะมีอะไรบ้างที่เราซ่อมไปแล้วมี Amazon ขาดไปแล้ว Double ขาดไปแล้วนะครับ ก็น่าจะแน่นอย่างนี้แหละแอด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 อย่างนี้แหละฮะก็เลยขาดกันไปนะครับ คือถ้าเป็นของใหม่เงี้ยเนี่ยผมก็พยายามแบบบิดเล่นให้มันแบบ smooth ขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดมันฝืดมากๆเงี้ยเดี๋ยวพอมันนานๆไปพลาสติกมาเริ่มเสื่อมแล้วไอ้ความฝืดเนี่ยฮะจะทำให้มันกรอบนะแล้วก็ขาดง่ายนะเพราะนั้นแบบอย่าให้มันฝืดเกินนะฮะของเล่นนะ ไอ้ฝืดอย่างเงี้ยไม่ได้ดีเลยนะไม่ได้ดีน่ากลัวชิบหายเลยนะนี่แอนโอ้แอนได้อย่างนี้นะสำหรับทำท่าตีลังกากลับหลังอัสซ่า ส่วนก้มนี่เฮ้ยเอาได้ว่ะ อ่ะก้มได้ประมาณนี้นะฮะก้มได้ประมาณนี้ ก้มได้ประมาณนี้นะครับ ตรงเข็มขัดกับไอเนี่ย ไอชายเสื้อเขาจะทำมาติดกันนะมันเป็นชิ้นเดียวกันนะฮะมันไม่แยกนะ มันมีไอ้ตรงนี้มาคั่นปุ๊บทีเนี้ยมันก็จะติดหน่อยนะฮะเวลาที่เราจะยกขามันจะยกยากเพราะว่ามันติดตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเขาทำมาเป็นไอ้นี่นะ มันก็เป็นชิ้นยางนั่นแหละเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ดัดมันสู้มันสู้แรงมันขึ้นไปได้นะฮะ อย่างที่บอกว่านี่พอมันติดชายเสื้อใช่ป่ะเนี่ยมันก็จะ ติดตรงขาแล้วนะฮะ ก็ต้องใช้สู้แรงกันนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันสามารถยกขึ้นมาได้เอาหลุดอีกแล้วหลุดไปก่อนเลย ก็ประมาณนี้ยกได้น้อยชิบหาย ยกได้น้อยชิบหายเลย คือเตะขาสูงยากมาก นะฮะเตะขาสูงยากมากเพราะติดชายเสื้อนะโอ้อันนี้เสียทรงเลยเสียทรงเลย แหกเนี่ยแหกได้อย่างนี้นะครับ ต้นขาก็ทวิตได้นะครับเฟิร์สเฟิร์สนะ หัวเข่านี่ test เลยเราชอบสองข้างอะยกได้ไม่เท่ากันมาดูซิว่าตัวนี้เราจะรอดตายไหมนะฮะ ข้างขวาไปแล้วนะมาดูข้างซ้ายนะ ปืนเฮ้ยอันนี้งอได้สองข้างเว้ยอ๋อ พับได้สองข้างสุดๆนะฮะอย่างนี้สิว่าน่าชื่นใจหน่อย อ่ะ มาดู ข้อเท้าฟ้า ฟ้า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 นี่ บิดบิดนี่บิดได้นะบิดได้นะฮะ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา ได้อยู่นะฮะได้อยู่นะก็ถือว่าจุดขยับก็โดยทั่วไปนะฮะมีติดแค่นิดเดียวเองตรงที่มันจะยกขาสูงยากไปหน่อยผมว่าติดชายเสื้อนะฮะ แต่อีกอันนึงปัญหาที่รู้สึกก็คือตัวแฮนด์เนี่ยตัวแฮนด์ของไรเดอร์เนี่ยมันหลุด ง่ายไปหน่อยนะ มันไม่มีเดือยด้วยนะมันน่าจะยัดเข้าไปทั้งอันเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช้วิธีการยัดเข้าไปทั้งอันเลยนะ โอเค ถ้าเอาออกไปเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวจะหล่นหายเอาได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของที่เขาให้มาว่ามันอะไรบ้าง นี่นะที่เขาให้มาแรกมาดูก่อนเลยก็เป็นดาบนะฮะ ดาบกับพลองเนี่ยเราจะเห็นใช้บ่อยมากนะฮะแล้วก็เขาจะให้ด้ามมาต่างหากนะเอาไว้เปลี่ยนนะก็เสียบโอ้โหมันเล็กมากนะ เล็กจนน่าห่วงชิบเป๋งเลย แล้วก็ มือ มือนี่มือเอาไว้ถือนะฮะมันก็จะมีรูๆนี่เนาะ จะให้ดีผมว่าให้มันถือด้ามก่อนนะแล้วค่อยเอาอาวุธเข้าไปเสียบ น่าจะปลอดภัยสุดนะฮะน่าจะ safe สุดนะ อุ๊ย เสียงดังปุ๊กเลย นี่ครับ ท่าประจำตัวเขานะฮะหมายเลข5นะครับหมายเลข5แล้วต้องถือดาบนะเพลงมันขึ้นมาเลยอะ set up set up set up ตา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  และอันนี้ก็คือดาบนะฮะทีนี้มาดูอาวุธอันอื่นกันอีกนะมันก็จะเป็นพลองใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้ว่าเห็นบ่อยๆนะพลองเขาก็จะให้มาอย่างนี้นะแล้วก็ให้ ด้ามมันหัวหางแยกมาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องประกอบเอานะที่เขาให้แยกมาอย่างนี้เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าพลองเนี่ยมันจะมี2โหมดใช่ไหมมันจะมีแบบเป็นพลองสั้นกับพลองยาวนะพลองอันนี้ก็เป็นพลองสั้นนะที่เราเห็น Rider X ใช้ได้ทั่วไปนะครับใช้ฟาดฟันศัตรูปุ๊เชงปุ๊เชงปุ๊เชงอะไรทั่วๆไปนะฮะกับอีกโหมดหนึ่งมันจะเป็นพลองอันยาวขึ้นนะครับ นี่พลองอันยาวขึ้นนะมันก็จะเอาไว้เผื่อไอ้นี่นะ ค้ำถ่อข้ามสิ่งกีดขวางอะไรอย่างงี้ถุย <laughs> มันกระโดดได้ไกลขนาดมันไม่ต้องขันพอหรอกก็เป็นพลองยืดได้เหมือนนี่ไงพลองของงอคงของเฮงเจียนะฮะมันก็จะยืดฟืดยืดหดได้ก็มีพลองสั้นพลองยาวนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาใช้บ่อยสักเท่าไหร่ก็คือในโหมดของเป็นเชือกนะครับผม เขาก็จะให้มาเหมือนกันนะอันนี้ก็คือแบบ เชือกมันโอ้โหเป็นเส้นได้จริงๆเลยนะมันก็จะ free form นะ free form ถ้าเกิดเราจะเอาไปเล่นก็นั่นน่าจะต้องใช้ stand ช่วยนะเพราะว่าไม่งั้น free form มันก็จะดูคุมทรงยากนิดนึง แล้วมึงม้วนใส่ฐานไว้ <laughs> แล้วกูจะม้วนคืนยังไงว่าเอาไปใส่ฐานเนี่ย นอกจากนั้นแล้วเขายังให้นี่มาด้วยนะด้ามเนี่ยด้ามที่มันจะมีปุ่มกดนะฮะ ปุ่มกดเลือกโหมดว่าจะใช้ไรเดอร์ในโหมดของอะไรซึ่งอันเนี้ยในการถ่ายทำจริงเขาก็จะมีแบบให้ดูอย่างนี้เหมือนกันนะคือดึงมาแล้วก็เลือกปุ่มกดนะฮะ แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเวลาถ่ายทำจริงๆมันจะเกะกะมือเขาก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้ไอ้อันนี้เท่าไหร่ก็คือมีเป็น prop ให้เราเห็นนะฮะว่าเฮ้ยมันมีนั่นโน่นนี่นะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ อย่างที่บอกนะว่าไอ้รุ่นกล่อง iPhone โชวะเนี่ย เฮ้ยมันทำได้สวยทุกตัวเลยตอนที่เราซื้อไรเดอร์หนึ่งครั้งแรกนะ เอาจริงๆพอ body แรกอ่ะมันครบปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกว่าก็โอเคแล้วก็น่าจะจบแล้วแต่กลายว่าพอมันออกมาครบปุ๊บของเพิ่งถึงมือเราได้ไม่ถึงเดือนเอง ในงานทามาชิเขาก็โชว์นี่เลยรุ่นกล่อง iPhone Rider 1ซึ่งเราก็แบบ เฮ้ยก็มันเพิ่งครบแล้วมันจะออกอีกทำไมวะ คือดูตอนนั้นน่ะ มันก็บวกอคตินะอันนี้ยอมรับเลยบวกอคติเข้าไปเล็กๆน้อยๆว่าเฮ้ย โอ้โหแบบเพิ่งครบเองอ่ะมึงออกอีกแล้วเหรอวะมันก็จะไม่ได้อินอะไรเท่าไหร่แล้วก็เราก็พยายามมองว่าเอ๊ะตัวเก่าอ่ะเราก็ว่ามันสวยแล้วไงทีนี้ตัวใหม่มันจะยังไงอีกวะ เห็นแต่ในภาพโปรโมทก็จนวันที่ก็สั่งไปนะฮะ พอของมาถึงอ่ะแกะมาดูจริงๆแบบเฮ้ยมันเหมือนจริงๆว่ะยอมรับเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนขึ้นอ่ะมันรอยพ่งรอยผ้าอะไรที่เขาทำออกมานะฮะส่งเสริงอะไรมาเนี่ยมันมีรอยยับผ้าอะไรพวกนี้เฮ้ยรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นซิปอะไรพวกนี้เฮ้ยมันทำเหมือนกว่า คือดูแล้วรู้เลยว่ามันดีกว่าจริงๆยอมรับแล้วมันดีกว่าจริงๆนะฮะแล้วก็โชวะที่ทำออกมาแต่ละตัวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีอะทำได้ถึงจริงๆนะฮะสวยทุกตัวเลยนะฮะ เฮเซมันจะมีบางตัวที่เรายังรู้สึกว่าหืมหรอเอ๊ะหรือเปล่าหรือบางตัวขยับยงขยับหญ้าอะไรเงี้ยบางตัวเล่นหญ้าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือโอ้แม่งสวยทุกตัวแม่งสวยทุกตัวแม่งดีทุกตัวจริงๆยกเว้นแบ็คมันจะติดหน่อยตรงที่ดันทะลึ่งไปทำเป็นไอ้ปลอกยางมาคุมแล้วมันแตกนะแต่สำหรับ โชวะ gen แรกๆเนี่ยไม่นับไรเดอร์แบ็กนะฮะที่ออกมาเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาไรเดอร์1ถึง Amazon ใช่ไหม ก็รอลุ้นสตองเกอร์กันต่อไปนะในงานก็โชว์มาจนถึงซีคลอสแล้วเนาะก็หวังให้ออกมาเรื่อยๆจนครบนะฮะ ก็เอาใจช่วยอยู่นะหวังว่าจะครบก่อนกูตายนะ มาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะติดตรงชายเสื้อทำให้ยกขาสูงยากนะแต่เอาจริงๆเราก็คงไม่ได้เอาไปยกขาสูงเท่าไหร่นะฮะบวกกับความสวยแล้วก็เป็นตัวโปรดอีกนะทำตัวโปรดของเราออกมาได้สวยขนาดนี้งั้นให้ไปเลย3โอ้โหเต็มๆไปเลยนะ3โอ้โหนะฮะ แล้วก็คำเตือนเหมือนเดิมนะครับก็คือไอ้ตรงแฮนด์ตรงเข็มขัดเนี่ยมันค่อนข้างหลุดง่ายนะเพราะฉะนั้นจะเอาออกไปเล่นข้างนอกแนะนำให้ระวังไว้ดีนะครับแล้วก็เข่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากนะฮะมีความเสี่ยงถ้าหากมันล้มแล้วเอาหัวทิ่มลงมานะฮะมีความเสี่ยงมากจ้ะ โอเคใครมีแล้วได้เล่นแล้วยังไงบ้างมาแชร์กันหน่อยนะจ๊ะรออ่านคอมเมนต์ทุกคนนะครับผม EP นี้ไปก่อนแล้วครับ EP หน้าจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีครับ